คุณ มีอายุมากกว่า
You've got to make a decision.
40 ปีแล้ว ใช่หรือไม่
Now just say you need the money for it.
ถ้า ใช่โปรดตั้งใจฟังในช่วงเวลาของชีวิตคุณตอนนี้คุณอาจเชื่อว่าคุณรู้แล้วว่าคุณคือใครคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง
You haven't decision.
หรือทำอะไรไม่ได้ถูกต้องไหม แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าทุกสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็น
Buy the house.
ความจริงเกี่ยว
See, you don't need the money until after you make the
กับชีวิตของคุณ ทั้งเงินของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณและสุขภาพของคุณ จริง ๆ แล้วถูกควบคุมโดยกรอบความคิดเพียงหนึ่งเดียว ที่กำหนดทุกการเคลื่อนไหวของคุณละฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ในขณะที่คุณ
decision.
กำลังดูวิดีโอนี้คุณ
Person said, I want to take a trip, and I'm going to go.
ตื่นน
I said,
อนทุกวันทำตามขั้นตอนเดิมๆซ้ำการตัดสินใจเดิมๆ และโดยไม่รู้ตัวคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในรูปแบบที่มองไม่เห็น ซึ่งกำหนดทุกการเคลื่อนไหวของคุณ รูปแบบนี้ไม่ใช่เพียงนิสัย ธรรมดา แต่เป็นโปรแกรมจิตใจลึกๆที่เริ่มสร้างขึ้น
Money to make the decision, dictate, I'm going to start my own business as soon as everything.
ตั้งแต่ช่วงวัย เด็ก และผ่านหลายทศวรรษก็กลายเป็นกรอบความคิดเมื่อคุณอายุเกิน 40 ปีกรอบความคิดนี้เหมือนผิวชั้นที่สองที่คุ้นเคย และสบายจนคุณไม่สังเกตว่ามันมีอยู่มันกำหนดสิ่งที่คุณคิดว่าทำได้สิ่งที่คุณคิดว่าคุณสมควรได้รับและแม้แต่ขอบเขตที่คุณคิดว่าคุณไปถึงได้มันทำให้คุณยอมรับรายได้จำกัดรักษาความสัมพันธ์ ที่ไม่สร้างแรงบันดาลใจ หรือทำซ้ำกิจวัตรที่ไม่ได้สร้างการเติบโตที่แท้จริง แม้มันอาจดูเหมือนเป็นรายละเอียดเล็กๆของชีวิตผู้ใหญ่แต่กรอบความคิดนี้คือสิ่งที่กำลังสร้างชะตากรรมของคุณในตอนนี้ในทุกความคิดซ้ำๆทุกปฏิกิริยาอัตโนมัติและทุกคำอธิบายที่คุณให้ตัวเองมีโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่ตัดสินใจแทนคุณนั่นหมายความว่าแม้คุณอยากเปลี่ยนแม้คุณสัญญาว่าจะเริ่ม
Things are never going to be right.
โครงการใหม่เก็บเงิน
You've got to make a decision.
หรือแสวงหาชีวิตที่ สุขภาพ ดี
Now you see.
ขึ้นคุณก็ยังกลับไปจุดเริ่มต้นนี่ไม่ใช่ความขี้เกียจไม่ใช่การขาดวินัยแต่เป็นโปรแกรมจิตใจลึกที่ติดตั้งมานานและทำงานเหมือนระบบอัตโนมัติ คุณพยายามทำลายวงจรนี้กี่ครั้งแล้วกี่ครั้งที่คุณสัญญาว่าจะทำต่างออกไปแต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิมการซ้ำซากนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือกรอบความคิดที่ปกป้องเขตสบายของคุณและสิ่งที่คุ้นเคย เมื่อฉันยังติดอยู่ในกรอบความคิดจำกัดตอนที่ทำงานอยู่ที่หน่วยดับเพลิงโตรอนโตฉันไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนจากหนี้สิน
Right. Things are never going to be right.
หรือการ เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันเชื่อว่าความเป็น จริงของฉันเป็นผลจากการ
You've got to make a decision.
ขาดโอกาสหรือความไม่สามารถของตัวเองจนวันหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งตกอยู่ในมือฉันและทำให้ฉันเห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกแต่คือรูปแบบความคิดภายในนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเข้าใจว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำให้ฉันติดอยู่แต่เป็นโปรแกรมที่ไม่รู้ตัวที่กำหนดความคิดการตัดสินใจและการกระทำของฉันการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเรียน
Now you see.
ผู้เชิงปัญญาเท่านั้นมันเปลี่ยนมุมมองโลกของฉันอย่างลึกซึ้งและทำให้ฉันตัดสินใจในสิ่งที่ก่อนหน้านี้
Things are never going to be right.
ฉัน ไม่มีความ กล้าพอที่จะทำ
You've got to make a decision. Now just see.
ลองจินตนาการถึงอำนาจที่กรอบความคิดนี้มีต่อศักยภาพของคุณตอนนี้ในวัยเกิน 40 มันเหมือนรั้วที่มองไม่เห็นกำหนดพื้นที่ที่คุณคิดว่าคุณสามารถเคลื่อนไหวได้มันกำหนดระดับรายได้ที่คุณคิดว่าปกติสำหรับอายุของคุณกำหนดโอกาสที่คุณเชื่อว่าเป็นไปได้และแม้แต่ความรู้สึกของคุณเมื่อเผชิญความท้าทายกรอบความคิดโน้มน้าวคุณจนคุณไม่รู้ตัวว่าติดอยู่เพราะมันพูดด้วยเสียงของคุณและใช้ความคิดของคุณเป็นเหตุผลว่าทำไมบางสิ่งจึงไม่เหมาะกับคุณมันเหมือนอยู่ในคุกที่
Things are never going to be right.
คุณมองไม่เห็นลูกกรงแต่ ก็ยอมรับโดยไม่ตั้งคำถาม
You've got to make a decision. Now you see.
ถ้าคุณมองย้อนผลลัพธ์ที่คุณได้มาเป็นเวลาหลายปี งานรายได้ความสัมพันธ์ คุณจะเห็นว่ามันทำตามรูปแบบ ไม่สำคัญว่าคุณพยายามเปลี่ยนวิธีทำสิ่งต่างๆ มากแค่ไหน ถ้าไม่เปลี่ยนโปรแกรมภายในผลลัพธ์จะกลับไปจุดเริ่มต้นนี่คือเหตุผลที่คนที่มีความสามารถและโอกาสเหมือนกัน แต่ได้ผลลัพธ์แตกต่างกันบางคนถึงความสำเร็จและความมั่งคั่งอย่างมหัศจรรย์ในขณะที่บางคนยังคงดิ้นรนแม้ทำงานหนักความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ความพยายามทางกายแต่
Things are never going to be right.
คือกรอบความคิด ที่กำหนดการกระทำการเปลี่ยนกรอบความคิดนี้เหมือนกับการเปลี่ยนแผนที่ภายในที่คุณใช้ในการนำทางโลก
You've got to make a decision. Now just
ถ้าแผนที่ผิดไม่สำคัญว่าคุณจะเร่งรุดหน้าแค่ไหนคุณก็จะไปถึงจุดหมายผิดเสมอแต่เมื่อเปลี่ยนแผนที่เส้นทางทั้งหมดก็เปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เป็นไปช้าๆแต่สามารถเกิดขึ้นทันทีเมื่อคุณตระหนักรู้และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะเขียนโปรแกรมจิตใจใหม่ ในขณะนั้นคุณจะเริ่มสังเกตรูปแบบตั้งคำถามกับความเชื่อและท้าทายขอบเขตที่เคยดูเหมือนเป็น
Things are never going to be right.
ธรรมชาติ คุณจะรับรู้ว่าการเลือกนิสัย
You've got to make a decision.
และ ผลลัพธ์ของคุณไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เป็นผลมาจาก
Now just see.
โปรแกรมที่สามารถแทนที่ได้ กระบวนการนี้ไม่สบายตัวเพราะต้องใช้ความตระหนักต้องมองชีวิตตัวเองอย่างซื่อสัตย์และยอมรับว่าเป็นเวลาหลายทศวรรษที่คุณใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติแต่สิ่งนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนเช่นกัน เมื่อคุณเข้าใจว่ามีกรอบความคิดที่ควบคุมพฤติกรรมของคุณอยู่และสามารถเปลี่ยนแปลงได้คุณจะได้กลับมาควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองอีกครั้งความเข้าใจนี้เป็นเสรีภาพ
Things are never going to be right.
เพราะมันแสดงให้เห็นว่า
You've got to make a decision.
ไม่มีขีดจำกัดที่ตายตัวสำหรับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเริ่มต้นจากการตัดสินใจภายในและการตัดสินใจนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุรายได้ปัจจุบันหรือประวัติของคุณแต่ขึ้นอยู่กับการยอมรับว่ากรอบความคิดนั้นมีอยู่และการตั้งใจที่จะเปลี่ยนมันในขณะที่คุณกำลังไตร่ตรองเรื่องนี้คุณจะสังเกตได้ว่าความคิดซ้ำๆความรู้
Now just see.
ห่อสึกอัตโนมัติและปฏิกิริยาที่ดูเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วเป็นการแสดงออกของโปรแกรมทางจิตนี้และหากตั้งแต่วันนี้คุณเริ่มสังเกตปฏิกิริยาเหล่านี้และถามตัวเองว่า
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
ความคิดนี้เป็นของ ฉันจริงๆหรือเป็นกรอบความคิดที่พูดแทนฉัน
Now just see.
คุณจะสังเกตเห็นว่ามีช่องว่างของการเลือกอยู่ระหว่างสิ่งกระตุ้นและการตอบสนองช่องว่างนี้คือที่ที่เสรีภาพของคุณอาศัยอยู่และที่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่นี่คุณสามารถแทนที่การทำงานอัตโนมัติด้วยการเลือกที่มีสติเพื่อสร้างความเป็นจริงใหม่ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆสำหรับปี ต่อต่อไปของชีวิตคุณ กรอบความคิดเดียวกันที่กำหนดนิสัยประจำวันของคุณกำหนดความสัมพันธ์ของคุณกับ
Things are never going to be right.
เวลาและเงิน เช่นกันไม่ สำคัญว่า
You've got to make a decision.
คุณจะเรียนรู้ เทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพมากแค่ไหนหรือเข้าคอร์สการเงินมากมายหากกรอบความคิดที่ควบคุมจิตใจคุณยังคงเดิมผลลัพธ์ทางการเงินและการใช้เวลาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเมื่ออายุเกิน
Now just see.
40 ปีผลกระทบนี้จะยิ่งชัดเจนขึ้น เพราะคุณสะสมประสบการณ์หลายสิบปีที่เสริมสร้างรูปแบบข้อแก้ตัวและความเชื่อจำกัดเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นไปได้นี่คือเหตุผลที่หลายคนถึงช่วงนี้ของชีวิตแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าล้นมือและเหมือนกับ ว่าไม่มีพื้นที่ให้เติบโตพวกเขาเชื่อว่า
Things are never going to be right.
ต้องทำงานมากขึ้น
You've got to make a decision.
เพื่อได้เงินมากขึ้น
Now just see.
แต่ไม่สังเกตว่าตัวเองกำลังหมุนวนอยู่ในกรอบความคิดเดิม ทุกคนได้รับเวลาเท่ากันวันละ 24 ชั่วโมงแต่สิ่งที่กรอบความคิดทำให้เรามอง และใช้เวลานี้ต่างหากที่กำหนดผลลัพธ์ ในขณะที่คนหนึ่งสามารถสร้างสิ่งที่อีกคนต้องใช้เวลา1 ปีคนแรก ไม่ได้เกิดมาพร้อมความสามารถลับหรือโชคดีแต่เพราะเขาทำงานภายใต้กรอบความคิดที่แตกต่างมีความเชื่อและนิสัยที่ทำให้เขาอยู่ในระดับการตัดสินใจประสิทธิภาพและโฟกัสที่แตกต่าง
Right. Things are never going to be right.
กรอบความ คิดนี้ยังคงเงียบๆมี อิทธิพลต่อวิธีที่คุณจัดการกับ
You've got to make a decision.
โอกาสบางทีคุณอาจเคยคิดว่า
Now you see.
ฉันจะทำถ้ามีเวลา หรือฉันจะลงทุนในโครงการนี้เมื่อมีเงินเหลือ การรอนี้คือเครื่องหมายของกรอบความคิดที่ควบคุมอยู่มักจะมองไปข้างหน้า และไม่ปล่อยให้ปัจจุบันทำงานในวัย 40 ปีขึ้นไปหลายคนยอมแพ้ความฝัน เพราะคิดว่าไม่มีเวลาแล้ว หรือตอนนี้ไม่สามารถเสี่ยงได้ แต่ความจริงคือความรู้สึกนี้ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงมันสะท้อนการโปรแกรมจิต เมื่อคุณเปลี่ยนกรอบความคิดคุณจะเริ่มเข้าใจ
Right. Things are never going to be right.
ว่าเวลาและเงิน เป็นทรัพยากรที่ยืดหยุ่น
You've got to make a decision. Now you see.
ปรับเปลี่ยนได้ด้วยสติ และการตัดสินใจคุณจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญมุ่งเน้นสิ่งสำคัญตัดกิจกรรมที่ไม่สร้างผลและลงทุนพลังงานในสิ่งที่สร้างการเติบโตจริงคุณเริ่มคิดเหมือนคนที่สร้างความมั่งคั่งแทนที่จะแลกเวลาเป็นเงินคุณจะมองหาวิธีสร้างระบบผลิตภัณฑ์บริการ หรือการลงทุนที่ทำงานเพื่อคุณ ฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้จากประสบการณ์เมื่อฉันเริ่มธุรกิจแรกฉันไม่มีการศึกษาทางการศึกษาอย่างเป็นทางการหรือประสบการณ์ทางธุรกิจแต่ฉันตัดสินใจทำลายกรอบความ
Things are never going to be right.
คิด
You've got to make a decision.
ทำงานเพื่อเงิน แทนที่จะทำเช่นนั้นฉันมุ่งเน้นการสร้างบริการที่ตอบสนองความต้องการจริง
Now you see.
และสามารถขยายได้ในปีแรกของฉันแม้ ไม่มีประวัติย่อที่น่าประทับใจฉันสร้างรายได้เกิน 3 ล้านบาทนี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นการเปลี่ยนทัศนคติ และกรอบความคิดฉันหยุดมองเวลาเป็นศัตรูที่ขาดแคลน และเริ่มมองมันเป็นพันธมิตรที่ฉันสามารถจัดการผ่านการเลือกของฉัน สำหรับคุณนี่หมายถึงการเริ่มตั้งคำถามว่าเวลาของคุณถูกใช้ไปจริงๆ ที่ไหนคุณใช้เวลากี่
Things are never going to be right.
ชั่วโมงต่อวันกับกิจกรรม
You've got to make a decision.
ที่ไม่ให้ผลตอบแทนไม่ ว่าจะเป็นด้านการเงิน
Now you see.
หรืออารมณ์ มีโอกาสกี่ครั้งที่ถูกเลื่อนเพราะรอ เวลาที่เหมาะสม ซึ่งไม่เคยมาถึงกรอบความคิดปัจจุบันทำให้คุณยุ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณมีประสิทธิภาพเมื่อคุณเริ่มแทนที่งานอัตโนมัติ ด้วยการกระทำที่มีสติและมีกลยุทธ์คุณจะค้นพบว่าคุณสามารถปลดปล่อยบล็อกเวลาและพลังงานทั้งหมด เพื่อสร้างความเป็นจริงทางการเงินใหม่ การศึกษาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแสดงให้เห็นว่าผู้ที่เรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญของงานที่มีผลกระทบสูง และลดสิ่ง รบกวน
Things are never going to be right.
สามารถ เพิ่มผลผลิตโดยเฉลี่ย เป็น 2 เท่า
You've got to make a decision. Now you see.
โดยไม่เพิ่มชั่วโมงทำงานสิ่งนี้พิสูจน์ว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเวลาที่มีแต่เป็นคุณภาพของความตั้งใจ และการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่ได้เกิดจากภายนอกสู่ภายในแต่เริ่มจากภายในตัวคุณเอง ด้วยการปรับโปรแกรมความเชื่อเกี่ยวกับเวลาและเงินของคุณคุณต้องหยุดคิดว่า ฉันไม่มีเวลา และเริ่มถามตัวเองว่า ฉันจะสร้างพื้นที่สำหรับเรื่องนี้ได้อย่างไรในตอนนี้ การปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่สมองของคุณกรองความเป็นไปได้และสร้างวิธี
Things are never going to be right.
แก้ปัญหาได้อย่างสิ้นเชิง
You've got to make a decision. Now just see.
และนี่ไม่ได้เกี่ยวกับการหาเงินมากขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับการเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางอารมณ์ของคุณกับเงินหากคุณเชื่อว่ามันหาได้ยากขาดแคลนและต้องทำงานหนักพาราไดม์ของคุณจะสร้างสถานการณ์ที่พิสูจน์เอง เรื่องนั้นแต่เมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อนี้คุณจะเริ่มสังเกตเห็นโอกาสและเส้นทางที่เคยไม่เห็นเวลาและเงินไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไปแต่เป็นเครื่องมือคุณจะหลุดพ้นจากการแข่งขันแบบหนูและเริ่มลงทุนเวลาในการเรียนรู้สร้างสรรค์และพัฒนาตัวเองและนี่คือสิ่ง
Right.
ที่จะเปิดทางไปสู่แหล่ง
Things are never going to be right.
รายได้ใหม่ และระดับความเจริญรุ่งเรืองใหม่
You've got to make a decision. Now just see.
ลองทำแบบฝึกหัดปฏิบัติเป็นเวลา7วันจดบันทึกทุกสิ่งที่คุณทำตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเวลานอนในตอนท้ายของสัปดาห์สังเกตอย่างตรงไปตรงมาว่าเวลาหรือพลังงานของคุณรั่วไหลไปที่ไหนคุณอาจประหลาดใจกับกิจกรรมอัตโนมัติความวอกแวกและงานที่ไม่จำเป็นมากมายที่กินเวลาที่คุณสามารถใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากนั้นเปลี่ยนเวลา30นาทีต่อวันเพื่อเรียนรู้วางแผนหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ที่สุดของคุณพฤติกรรมง่ายๆนี้
Things are never going to be right.
หากทำอย่างต่อเนื่อง
You've got to make a decision.
สามารถเปลี่ยนความ สัมพันธ์ของคุณกับเวลาและตามมาด้วยเงินได้
Now just see.
อย่างสิ้นเชิง เมื่อคุณเริ่มมองเวลาและเงินเป็นการแสดงออกของพาราไดม์ของคุณเองไม่ใช่ปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้คุณจะได้คืนอำนาจในการตัดสินใจและในช่วงเวลานี้โอกาสจะปรากฏขึ้นไม่ใช่เพราะมันไม่เคยมีอยู่แต่เพราะสมองของคุณซึ่งปรับเข้ากับความถี่ใหม่สามารถรับรู้และลงมือทำนี่คือความแตกต่างระหว่างการอยู่ในกิจวัตรเดิมอีก10ปีหรือแม้หลังอายุ
Right.
40 สร้างเส้นทางใหม่
Things are never going to be right.
ของอิสรภาพความ มั่งคั่งและความสำเร็จ
You've got to make a decision. Now just see.
เมื่อความคิดที่ทรงพลังสิ่งที่ฉันเรียกว่าไอเดียทำไมเข้าสู่จิตใจของคุณทุกอย่างดูชัดเจนในไม่กี่นาทีคุณเห็นความเป็นไปได้รู้สึกถึงความหวังและเริ่มฝันแต่ทันทีที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนความคิดนั้นให้เป็นการกระทำจะมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าและดึงคุณกลับกำแพงคลื่นหรือเสียงที่ตะโกนว่าอย่าฉันเรียกสิ่งนี้ว่ากำแพงแห่งความกลัวมันไม่ใช่แค่คำเปรียบเท่านั้นมันจริงและเป็นทางกายภาพระบบประสาท
Things are never going to be right.
ส่วนกลางของคุณเครื่องจักรไฟฟ้าที่ซับซ้อนนี้ที่คุณพก
You've got to make a decision.
พาอยู่ในตัวจะตรวจจับการเคลื่อนไปสู่ณสิ่งที่ไม่รู้จักและปล่อยชุดการตอบสนองอัตโนมัติความกังวลความวิตกกังวลข้ออ้างสัญญาณที่ทำให้คุณถอยกลับฉันเคยรู้สึกสิ่งนี้ในตัวเองและเห็นในผู้อื่นนับล้านครั้งคุณจะถูกทำให้หยุดชะงักไม่ใช่เพราะขาดความกล้าแต่เพราะชีววิทยาของคุณพยายามทำให้คุณปลอดภัยในสิ่งที่คุ้นเคยคุณคิดว่าการตอบสนองนี้คือความอ่อนแอหรือไม่
Now just see.
ไม่ใช่มันคือโปรแกรมเก่าที่ทำงานเพื่อรักษาระเบียบ
Never going to be right.
แต่กุญแจ อยู่ที่นี่สิ่งที่ทำให้เกิด
You've got to make a decision.
ความกลัวไม่ใช่ความเสี่ยงจริงๆแต่เป็นพาราไดม์ภายในตัวคุณที่บอกว่าความเสี่ยงนี้ใหญ่กว่าความจริงกว่าที่เป็นจริงคุณปล่อยโอกาสไปกี่ครั้งเพราะเสียงภายในนั้นกี่คืนที่คุณพลิกตัวในเตียงคิดว่าถ้าและเช้าวันต่อมากลับสู่จุดเดิมสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพาราไดม์ชอบคุกที่คุ้นเคยมากกว่าความอิสระที่ไม่แน่นอน
Now just see.
ฉันจะเล่าเรื่องจริงที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งนี้ทำงานอย่างไรพี่เขยของฉัน อายุประมาณ 50 ปีใช้ชีวิต ทั้งชีวิตสร้างธุรกิจ
Things are never going to be right.
ให้คนอื่น เขาสร้างบริหารและขยายบริษัทที่ไม่ได้เป็นของเขาโอกาสเล็กๆเกิดขึ้น
You've got to make a decision. Now you see.
ซื้อบริษัทอุปกรณ์ความปลอดภัย พวกเขากลัวจำนองบ้านนำเงินเก็บทั้งหมด มาลงโต๊ะพี่สาวฉัน และเขากลัวสุดขีดฉันบอกว่า ไปเถอะ นี่คือการกระโดดสู่ความมืดหัวใจเต้นเร็วครอบครัวตั้งคำถามเพื่อนบ้านซุบซิบว่า พวกเขาบ้าไปแล้วหรือแต่ในคืนนั้นความจริงดูน่ากลัวไม่กี่เดือนต่อมาด้วยการทำงานหนักวิสัยทัศน์และ ความภาคเพียรบริษัทนั้นเติบโตเป็นอาณาจักรมูลค่าหลายล้านวันนี้พวกเขาเกษียณ แบบกึ่งเต็ม
Things are never going to be right.
เวลาขณะที่ลูกๆของพวก เขาดำเนินธุรกิจต่อสิ่งที่
You've got to make a decision.
เคยดูเหมือนเสี่ยงเกินไปกลับกลายเป็นทางผ่านไปสู่สิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้
Now you see.
เรื่องราวนี้ให้บทเรียนเชิงปฏิบัติ อารมณ์ความกลัวที่รุนแรงไม่ได้หายไปเพียงแค่ใช้เหตุผลการทำสิ่งที่ไม่เคยทำต้องให้คุณข้ามกำแพงแห่งความกลัวไปในขณะที่เคลื่อนไหว ไม่ใช่รอให้ความกลัวหายไปและเมื่อคุณข้ามไปแล้วความกลัวไม่ได้หายไปอย่างมหัศจรรย์ มันยังอยู่แต่เสียอำนาจไปคุณจะตระหนักว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้คุณลังเลไม่ใช่โลกภายนอกแต่เป็นการฝึกฝน ภายในตัวคุณ
Things are never going to be right.
โจเซฟแคมเบอร์กล่าวว่าถ้ำที่คุณ
You've got to make a decision.
กลัวที่จะเข้าไปนั้นซ่อนสมบัติที่คุณกำลังค้นหาอยู่
Now you see.
เขาไม่ได้โกหก ประตูที่น่ากลัวที่สุดมักซ่อนสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดแล้ว จะผ่านมันไปได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อคุณมีอายุมากกว่า 40 ปีและนิสัย หรือความเชื่อเดิมสะสมมาหลายสิบปีขั้นแรก จงรับรู้รูปแบบทางความคิดของคุณระบุความคิดหลัก ความคิดที่จุดประกายความปรารถนาของคุณขั้นที่ 2 จดขั้นตอนปฏิบัติที่เล็กที่สุด ซึ่งนำคุณเข้าใกล้ความคิดนั้น สิ่งที่คุณ
Things are never going to be right.
สามารถทำได้ภายใน 24 ชั่วโมงถัดไปอย่าเพ้อฝัน
You've got to make a decision. Now you see.
ถึงสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ ให้วางแผนเพียงการกระทำง่ายๆที่วัดผลได้ขั้นที่ 3 รับรู้ปฏิกิริยา ทางร่างกายของคุณการหายใจสั้นความตึงเครียดเหตุผลต่างๆที่สมองสร้างขึ้น และบอกกับตัวเองว่านี่คือกำแพงความกลัวปรากฏตัวฉันจะก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางมัน ขั้นที่ 4 ทำซ้ำการกระทำนั้นอย่างมีวินัยทุกครั้งที่ทำซ้ำระบบประสาทของคุณจะไวต่อความไม่แน่นอนน้อยลงและกรอบความคิดเก่า
Things are never going to be right.
ก็เริ่มสูญ เสียอำนาจถามตัวเอง คุณเลื่อนการตัดสินใจไปกี่ครั้งเพราะกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร
You've got to make a decision. Now you see.
คุณใช้ข้อแก้ตัวว่าถ้าฉันเสียทุกอย่างละกี่ครั้งเพื่อไม่ลองทำจุดประสงค์ไม่ใช่ปฏิเสธความเสี่ยงแต่คือการประเมินความเสี่ยงหยอก หางชัดเจนและลงมือทำแม้มีความกลัวไม่ใช่เพราะความกลัวระบุทรัพยากรจริงวางแผนความปลอดภัยขั้นต่ำค้นหาที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ทั้งหมดนี้ช่วยลดความเสี่ยงแต่ก้าวสำคัญยังคงอยู่ที่การตัดสินใจ
Things are never going to be right.
และการลงมือทำมีความจริง
You've got to make a decision.
ที่ไม่โรแมนติกอยู่ ด้วย
Now you see.
คนจำนวนมากที่ผ่านกำแพงความกลัวไม่ได้กลายเป็นคนดังพวกเขาแค่เปลี่ยนชีวิตธรรมดา ให้มีความหมายเต็มที่คุณอาจไม่ได้สื่อสารผ่านสื่อแต่คุณสามารถฟื้นฟูความเคารพตัวเองสร้างความมั่นคงทางการเงินที่แท้จริงและนอนหลับโดยไม่แบกความสงสัยสำหรับผู้ที่อายุมากกว่า 40 ปีนี่คือ ความสุขเริ่มต้นที่หลายคนประเมินค่าต่ำ เมื่อคุณฝ่าฝืนกรอบความคิดคุณได้สิ่งที่มีค่ามากกว่าเงิน หลักฐานภายในว่าคุณสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ตอนนี้มีสิ่งที่ทำได้ทันที โทรหาคนที่รู้มากกว่าคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากทำติดต่อเป็นเวลา 3 วัน ตั้งคำถามตรงๆขอคำแนะนำเฉพาะหรือขอคำแนะนำเกี่ยวกับก้าวแรกวันที่ 4 ให้ทำการกระทำเล็กที่สุด ที่นำไปสู่คำแนะนำวันที่ 5 บันทึกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงการฝึกซ้อมเล็กๆนี้ออกแบบมาเพื่อเปิดเผยกรอบความคิดและบังคับให้คุณตอบสนอง ด้วยการกระทำแทนที่จะถกเถียงในใจประสบการณ์ ในช่วงแรกอาจไม่สบายตัว แต่ในที่สุดจะเปิดเผยสิ่งสำคัญจำไว้ คุณไม่จำเป็นต้องทำลายชีวิตทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนกรอบความคิดไม่ใช่ทุกคนที่จะจำนองบ้านเพื่อซื้อธุรกิจ บางคนลงทุนเวลาบางคนสร้างความร่วมมือบางคนประหยัดทีละเล็กทีละน้อยจุดสำคัญ ไม่ใช่ขนาดของความเสี่ยงแต่คือทิศทางของความกล้าหาญทำสิ่งหนึ่งในวันนี้ที่ตัวคุณในอนาคตจะขอบคุณเมื่อคุณผ่านประตูนี้มีการเปลี่ยนแปลงถาวรเกิดขึ้น คุณจะไม่กลับไปสู่ที่เก่า โดยมีความมั่นใจเท่าเดิมการตัดสินใจเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของคุณและชีวิตเริ่มตอบสนองแตกต่างไปหาก ความกลัวมาเคาะประตูให้มันมา แต่ไม่ปล่อยให้มันตัดสินใจแทนคุณเราไม่ได้เห็นโลกตามความเป็นจริง เราเห็นมันผ่านแผนที่ภายในที่อยู่ในจิตใจของเรา ดังที่ฉันมักพูดในสัมมนา เราไม่ได้เห็นด้วยตาเราเห็นผ่านตา สิ่งที่เราเรียกว่าการรับรู้เป็นการสร้างสรรค์ของสมองอย่างมีความตั้งใจ มันพยายามทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเติมช่องว่างด้วยสิ่งที่รู้จักนักประสาทวิทยาเรียกกระบวนการนี้ว่า predictive coding สมองสร้างแบบจำลองโลกทำการทำนาย และใช้ข้อมูลประสาทสัมผัสในการปรับแก้หรือยืนยัน การทำนายนั้นเมื่อกรอบความคิด ของคุณถูกยึดมั่นแผนที่ภายในของคุณจะสร้างการทำนายที่คงประสบการณ์เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณคาดหวังจะเห็นคุณก็มีแนวโน้มที่จะเห็นมันหากคุณตื่นมาเชื่อว่า ฉันทำไม่ได้ สมองของคุณจะค้นหาและเลือกข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อนั้น สัญญาณเล็กๆความล้มเหลวอุปสรรคและขยายให้เป็นหลักฐานนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนการรับรู้จึงทรงพลัง เมื่อคุณเปลี่ยนแผนที่ในใจโลกก็ปรากฏต่อคุณในรูปแบบใหม่นี่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับแต่เป็นการทำงานพื้นฐานของระบบประสาทเมื่อฉันเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ฉันหยุดเห็นข้อจำกัดทุกที่และเริ่มเห็นประตูที่เคยคิดว่าเป็นกำแพงนอกจากนี้ยังมีหลักฐานชัดเจนว่าความเชื่อและวิธีคิดส่งผลต่อพฤติกรรม และผลลัพธ์การแทรกแซงที่มุ่งเป้าไปที่ mindset เช่นการสอนมุมมองการเติบโต แสดงผลจริงต่อวิธีที่ผู้คนเผชิญความท้าทายยืนหยัด และตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ในการศึกษาใหญ่ๆ และโปรแกรมเปลี่ยน mindset การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในวิธีคิดทำให้เกิดความแตกต่างที่วัดได้ในผลการปฏิบัติงานและการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าจิตใจสามารถถูกปรับเปลี่ยนและการปรับ เปลี่ยนนี้มีผลกระทบเชิงปฏิบัติไม่ใช่แค่ทฤษฎีให้ฉันเล่าเรื่องที่ฉันมักทำอยู่เสมอ ในการบรรยายครั้งหนึ่งผมถามกลุ่มผู้ฟังว่าคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเป็นสีอะไร คำตอบทำให้เกิดเสียงหัวเราะและความสับสน จากนั้นผมอธิบายว่าสีที่ผู้คนเห็นเป็นการสรุปอย่างรวดเร็วของจิตใจ ไม่ใช่การอ่านจากตาอย่างบริสุทธิ์การสาธิตนี้สร้างความประหลาดใจ ผู้ฟังรู้สึกว่าถูกประสาทสัมผัสของตัวเองหลอก และความประหลาดใจนี้มีคุณค่าเชิงการศึกษา เมื่อคุณตระหนักว่าจิตใจของคุณสรุปเองไม่ใช่แค่บันทึกเท่านั้น จะมีโอกาสที่ทรงพลังปรากฏขึ้น คุณสามารถฝึกจิตใจให้สรุปอย่างแตกต่างในช่วงเวลาที่ถูกจัด บ่อยได้ จากการรับรู้ของตัวเองมักสร้างความรู้สึกประหลาดใจผสมกับความหวัง เพราะผู้คนตระหนักว่ามีพื้นที่ให้เขียนแผนที่ใหม่ เมื่อประยุกต์กับเงินอารมณ์และความสุข งานวิจัยชี้ว่ารูปแบบความเชื่อเกี่ยวกับเงิน ที่นักวิจัยบางคนเรียกว่า Money Scripts เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางการเงินรวมถึงรายได้และทรัพย์สินความเชื่อเช่น เงินสกปรก เงินมีน้อย หรือเงินคือความปลอดภัย ชี้นำการตัดสินใจการออมการลงทุน และการรับความเสี่ยงการระบุสคริปต์เหล่านี้เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนในการเปลี่ยนผลลัพธ์ เป็นเรื่องยากมากที่จะสร้างความมั่งคั่งหาก โดยไม่รู้ตัวคุณกำลังปฏิบัติตามกฎที่ทำลายการออมการลงทุน หรือการเรียกร้องมากขึ้น นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรายได้ และความเป็นอยู่ทางอารมณ์ซับซ้อน แต่สำคัญต่อความเข้าใจเรื่องการรับรู้และคุณภาพชีวิต งานวิจัยคลาสสิกแสดงว่าในระดับหนึ่งรายได้ที่สูงขึ้นมักลดความทุกข์และเพิ่มการประเมินชีวิต อย่างไรก็ตามวิธีที่แต่ละคนรับรู้และใช้รายได้ ความเชื่อและลำดับความสำคัญ มีผลต่อประโยชน์ทางความเป็นอยู่ที่แท้จริงกล่าวอีกนัยหนึ่ง คนสองคนที่มีรายได้เท่ากันอาจมีความสุขแตกต่างกันมาก เพราะพวกเขาให้ความหมายและจัดการสิ่งที่ได้รับต่างกัน แล้วจะทำอย่างไรในชีวิตประจำวันเพื่อใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์นี้และเปลี่ยนการรับรู้ ไม่ใช่ทฤษฎีเปล่าๆ แต่ด้วยขั้นตอนปฏิบัติที่ผมแนะนำ ประการแรกสังเกต จดบันทึก 3 วันว่าความคิดอัตโนมัติเกี่ยวกับเงินและความสำเร็จเกิดขึ้นในบริบทใดประการที่ 2 ตั้งชื่อความเชื่อนั้น เช่น ฉันไม่สมควร เสี่ยงเกินไป ฉันไม่มีโชค ประการที่ 3 ทดสอบการคาดการณ์ ตั้งการทดลองเล็กๆ ที่ท้าทายความเชื่อ อาจเสนอราคาบริการสูงขึ้นเล็กน้อยพูดคุยเรื่องเงินเดือนกับหัวหน้าหรือโอน5%ของรายได้ไปยังบัญชี ลงทุนเป็นเวลา 30 วันประการที่ 4 สังเกตสัญญาณทางกายเมื่อความเชื่อนั้นปรากฏ หายใจสั้นความตึงเครียด และดำเนินการต่อแม้จะรู้สึกไม่สบาย การทำซ้ำของการกระทำเล็กๆ เหล่านี้เปลี่ยนลำดับชั้น การคาดการณ์ของสมอง หลักฐานใหม่ เริ่มแทนที่เรื่องราวเก่า นอกจากนี้งานวิจัยเรื่องความรู้ทางการเงิน และการมีสติทางการเงินแสดงว่าการฝึก ทั้งทักษะเชิงเทคนิค และความตระหนักทางอารมณ์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในพฤติกรรมการเงิน การตัดสินใจดีขึ้นซื้อของน้อยลง โดยไม่คิดมากขึ้นการวางแผนมากขึ้น สิ่งนี้ยืนยันว่าแค่มีความตั้งใจไม่พอ จำเป็นต้องฝึกคิดและความรู้สึกเกี่ยวกับเงินด้วย แบบฝึกหัดง่ายๆที่ผมใช้กับนักเรียนบ่อยๆ คือ ตลอด 10 วันเมื่อเกิดความคิดจำกัดเกี่ยวกับเงิน หรือความสามารถให้หยุดความคิดนั้น และแทนที่ด้วยคำถามเชิงปฏิบัติ ขั้นตอนเล็กที่สุดที่ฉันสามารถทำตอนนี้เพื่อท้าทายความคิดนี้คืออะไรคำตอบต้องเป็นการกระทำที่วัดผลได้หากพาราไดบอกว่า ตอนนี้ไม่ได้คำถามของคุณต้องสร้างการกระทำเล็กๆ เช่น โอนเงินจำนวนเล็กๆ ส่งอีเมล กำหนดเวลาเรียน 20 นาที เมื่อสิ้นสุด 10 วัน คุณจะสร้างหลักฐานที่ชัดเจนเพื่อต่อต้านการคาดการณ์เดิมของสมอง และนี่คือสิ่งที่เขียนแผนที่ใหม่ สุดท้ายวิทยาศาสตร์ยืนยันสิ่งที่ผมสอนมาตลอด การเปลี่ยนการรับรู้ของคุณ เปลี่ยนผลลัพธ์คุณไม่ได้ถูกสภาพแวดล้อมที่มองไม่เห็นควบคุม สภาพแวดล้อมถูกกรองผ่านแผนที่ของคุณเมื่อคุณตัดสินใจอย่างมีสติที่จะอัปเดตแผนที่นี้ ด้วยข้อมูลแบบฝึกหัดปฏิบัติและการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำ ชีวิตของคุณจะสะท้อนถึงความเป็นไปได้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนลองทำตอนนี้ สังเกตความคิดที่จำกัดคุณเป็นเวลา 7 วันท้าทายมันด้วยการกระทำเล็กๆ แล้วดูว่าความถี่ภายในของคุณเริ่มค่อยๆ เปลี่ยนโลกรอบตัวอย่างไร สิ่งที่คุณต้องเก็บไว้ในใจง่ายมาก พาราไดคือโปรแกรมที่มองไม่เห็น ซึ่งกำหนดการตัดสินใจทุกครั้งผลลัพธ์ทุกอย่าง และแม้แต่การมองชีวิตของคุณเอง หากมันไม่ถูกเปลี่ยนแปลง จะไม่มีอะไรเปลี่ยนจริง แต่ในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจทำลายอุปสรรคนี้ทุกสิ่งรอบตัวคุณจะเริ่มจัดเรียงใหม่ นี่คือกุญแจที่แยกคนที่ติดอยู่ในชีวิตประจำวันออกจากคนที่สร้างความจริงใหม่ และหากข้อความนี้มีความหมายสำหรับคุณอย่าหยุดเพียงแค่นี้วิดีโอต่อไปปรากฏบนหน้าจอของคุณแล้ว และในนั้นคุณจะก้าวขึ้นบันไดอีกขั้นของการพัฒนาปัญญาทำให้ตัวเองดีขึ้น อีก 1%จากที่เป็นอยู่ตอนนี้ขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณ และผมจะรอคุณในวิดีโอต่อไป